ความรวยความจนหากเราจะแยกกันที่ฐานะทางการเงิน อาจจะเป็นแค่จุดหมายปลายทางของความแตกต่างทางสังคม ทว่าแล้ว ที่มาของฐานะทางสังคมมันเกิดจากความคิดพื้นฐานที่ทำให้ฐานะของเราต่างกัน วันนี้ครูมนมี สิบห้า ข้อคิดแบบคนรวย ที่คนอยากรวยต้องรู้ เพื่อเป็นการปรับความคิดของเราสู่การสร้างฐานะและความร่ำรวยให้กับตัวเราได้ สิบห้า วิธีคิด หนึ่ง คนรวยเชื่อว่าชะตาชีวิตเขาเลือกเองได้ ไม่ต้องพึ่งโชคชะตา เขาไม่เคยคิดท้อต่อโชคชะตาตัวเอง แม้ว่าหลายคนเกิดมาในฐานะที่ยากจนในตอนต้น แต่พวกเขาเชื่อว่าพรุ่งนี้ต้องดีกว่าวันนี้ ลงมือทำกุมดวงชะตาของตัวเองด้วยหนึ่งสมองและสองมือสองเท้า ไม่หวังพึ่งโชคชะตา เทวดาองค์ใดมาประทานพร เขายอมแลกเหงื่อแทนน้ำมนต์ เพื่อที่จะสร้างฐานะความเป็นอยู่ของตัวเองให้ดีขึ้น สอง คนรวยมีหัวค้าขาย ทำธุรกิจตั้งแต่เล็ก เขามักฉายแววความเป็นเศรษฐีตั้งแต่ยังเด็ก ชอบค้าขายคิดโน่น ทำนี่เป็นธุรกิจได้ ทำเงินได้แม้เพียงบาทสองบาท เขาก็มองเห็นโอกาส และรู้วิธีการในการที่จะแปลงสิ่งของที่เขามีให้มีมูลค่า นำมาค้าขายเป็นเงินได้อย่างไร รู้จักที่จะต่อรองเพื่อให้ได้ประโยชน์ทั้งสองฝ่าย สาม คนรวยไม่คิดเล็กคิดน้อย คิดการใหญ่เท่านั้น คิดเล็กกับคิดใหญ่ มันก็ใช้สมองเหมือนกัน ไหนๆ จะคิดแล้วก็คิดให้มันใหญ่ ทำแล้วก็ทำให้มันใหญ่ไปเลย จะไม่ต้องเหนื่อยฟรี คิดจะไปถึงดวงจันทร์ แม้ยังไม่ถึง ก็ยังอยู่ท่ามกลางหมู่ดาว หากคิดแค่ปากซอยก็คงอยู่ได้แค่ประตูหน้าบ้าน สี่ คนรวยไม่แคร์อุปสรรค สนใจแค่เป้าหมาย ทำอะไรไม่มีอุปสรรคนั้นไม่มี ทุกสิ่งอย่าง มีปัญหารออยู่ตรงหน้า หากขับรถเจอหลุม เจอก้อนหินวางอยู่บนถนน เราจะหยุดไม่ไปต่อหรือ ขับรถหลบมันไปเพื่อจะไปให้ถึงเป้าหมาย หรือจอดรถไม่ไปต่อเช่นเดียวกัน ถ้าเรามัวสนใจแต่อุปสรรค ก็ยากที่จะไปถึงเป้าหมาย ห้า คนรวยคิดถึงทางออกที่ชนะเท่านั้น ก่อนจะลงมือทำ พวกเขาจะวางแผนใช้เวลามากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รุ่นคิดถึงทางออกวิธีการในการที่จะสร้างความสำเร็จ พวกเขาจะปิดทางแพ้ให้เกือบทุกประตู คงเหลือแค่ทางออกแค่การชนะถึงเป้าหมายเท่านั้น เมื่อคิดเสร็จสรรพ พวกเขาก็ใช้เวลาลงมือทำแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็มันจะได้ผลลัพธ์ที่ดีเยี่ยมกว่า แปด สิบเปอร์เซ็นต์ หก คนรวยไม่อิจฉาตาร้อนความสำเร็จของคนอื่น กลับชื่นชมมองเป็นแบบอย่าง คนรวยไม่ชอบอิจฉาหรือนินทาคนอื่น ไม่อิจฉาตาร้อนหากเขาดีกว่าร่ำรวยกว่า กลับกันเขาต่างชื่นชมในความพยายาม ชื่นชมในความสำเร็จของกันและกัน ให้เกียรติซึ่งกันและกัน เจ็ด คนรวยลงมือทำทั้งที่ยังไม่พร้อม เพราะความพร้อมมันไม่มีอยู่จริง แม้ว่ารู้ว่าเสี่ยงเขาก็จะยอมที่จะลุย เพราะเขาคิดมาดีแล้วว่ามันคุ้มค่าที่จะลอง เขาไม่รอให้ทุกอย่างพร้อม เขาสร้างความพร้อมไปด้วยกันในขณะที่ลงมือทำ แปด คนรวยมีแผนการแผนสำรองในการทำธุรกิจ ถ้าเล่นหมากฮอสหมากรุก พวกเขาอาจจะยอมให้เราโดนกินเบี้ย กินเรือไปในช่วงแรก แต่พอถึงเวลาเขาก็จะกินกลับแบบสามสี่ทอดเข้าฮอสเลย รุกฆาตกันเลยทีเดียว รูปแบบการทำธุรกิจเขาออกแบบให้มีแผนการ หนึ่ง สอง สาม ชัดเจน แผนสำรองเป็นอย่างไร โอกาสที่จะพลาดมีน้อย และพลาดแบบเจ็บตัวล้มละลายก็แทบจะไม่มี เก้า คนรวยไม่คิดลบ ทุกอย่างเป็นไปได้เสมอ พวกเขาไม่มีความเป็นไปไม่ได้หรือทำไม่ได้ในพจนานุกรมชีวิตของพวกเขา ทุกอย่างเป็นบวก มีโอกาสที่จะสำเร็จ มีช่องทางที่จะทำให้มันเป็นไปได้ แม้สิ่งนั้นจะยังไม่มีใครทำก็ตาม สิบ คนรวยสร้างความมั่นคงมากกว่าความมั่งมี พวกเขามักสร้างกระแสเงินสด สร้างทรัพย์สินที่ก่อให้เกิด Passive Income มากกว่าการสร้างความร่ำรวยที่อู้ฟู่ไฮโซโอ้อวดมั่งมี พวกเขาจะสะสมความมั่งคั่งในรูปแบบของทรัพย์สินมากกว่าหนี้สิน สิบเอ็ด คนรวยแลกเปลี่ยนความคิดกับเพื่อนฝูง เป็นสมาคมการค้าพันธมิตร เป็นคนแบบไหนก็มักจะพบเจอแต่คนแบบนั้น ความคิดเป็นแรงดึงดูดซึ่งกันและกัน การแบ่งปันความคิดย่อมได้รับการแบ่งปันความรู้ตอบ พวกเขาไม่ได้ตั้งวงดื่มเหล้าเล่าความซวย แต่พวกเขานั่งจิบไวน์คุยเรื่องอนาคตที่รุ่งโรจน์ พวกเขาไม่ได้คิดเป็นคู่แข่งคู่แค้น แต่พวกเขามองหาคู่ค้าพันธมิตร สิบสอง คนรวยรู้จักค่าของเงิน หาเงินเก่ง ใช้เงินเป็น บริหารเงินตลอดเวลา ไม่ใช่ใช้จ่ายเงินโดยไม่เห็นค่า เพราะเขาเข้าใจว่าเงินไม่ได้มาง่ายดาย เขาจึงใช้จ่ายอย่างรอบคอบบริหารเงินทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาอย่างรู้คุณค่ามากที่สุด สิบสาม คนรวยนำเงินไปลงทุนต่อเงิน ไม่ใช่นำเงินไปซื้อความฟุ่มเฟือย คนรวยนำเงินไปลงทุนต่อเงินก่อน แต่คนจนมักนำเงินไปซื้อความฟุ่มเฟือยก่อน เรียกว่าคนรวยยอมอดเปรี้ยวไว้กินหวาน เขายอมกัดก้อนเกลือในวันนี้เพราะได้มีโอกาสกินหูฉลามในวันหน้า ทว่าคนจนเลือกที่จะกินเป็ดปักกิ่งในวันนี้ เพื่อกินมาม่าในวันหน้า อยากร่ำรวยต้องศึกษาวิธีการลงทุนให้มาก สิบสี่ คนร่ำรวยหมั่นศึกษาหาความรู้ตลอดเวลา ยิ่งรวยยิ่งถ่อมตนในความรู้ แต่ยิ่งจนยิ่งอวดฉลาดในความไม่รู้ คนรวยศึกษาหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอ ไม่ว่าจากการอ่านการแลกเปลี่ยนความคิด ยิ่งมีความรู้มากเท่าไหร่ ความเสี่ยงเขาน้อยลงเท่านั้น เพราะเขารู้ว่าการลงทุนในความรู้นั้นใช้เงินทุนต่ำกว่า การล้มเหลวในการลงทุนเพราะความไม่รู้ กลายเป็นบทเรียนราคาโคตรแพง สิบห้า คนยิ่งรวยยิ่งเรียบง่ายไม่โก้หรู ใช้ชีวิตสมถะพอเพียง คนรวยไม่อวดรถเบนซ์รถสปอร์ต โชว์ความมั่งมีให้เป็นตัวอวด แต่เขากลับใช้ชีวิตเรียบง่าย อยู่ง่าย กินง่าย สบายสบาย ทุกอย่างอยู่บนความพอเพียง ไม่ ไม่เอาความโลภมานำชีวิต แต่เขาเอาความพอดี เอาชนะความโก้หรู เขาเชื่อว่าสุดท้ายของความร่ำรวยหาใช่เงินทองเพียงอย่างเดียว แต่ชีวิตที่เป็นชีวิตที่เลือกได้ต่างหากคือสิ่งที่เขาต้องการ สุขภาพที่ดี ครอบครัวที่ดี สังคมที่ดี นี่ต่างหากที่จะสร้างความยั่งยืนให้กับตัวเขาเองได้ และเงินทองที่พวกเขาอุตส่าห์ใช้ความพยายามมาทั้งชีวิต เป็นไงบ้างล่ะคะ สิบห้า แนวคิดแบบคนรวย ลองนำความคิดนี้แล้วไปสร้างทางเดินใหม่ให้กับตัวเองนะคะ ครูมนเชื่อว่าถ้าเรารู้วิธีคิดแบบคนรวย เราก็สามารถเป็นคนรวยได้ ฝากกดไลค์ กด ซับสไครบ์ และก็กดแชร์ให้ครูมนด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะคะ